ครับ สวัสดีครับ ต้องเรียกว่าสะบักสะบอมกันจริงๆเลยนะครับสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวที่โดนโรคระบาดเข้าไปจังๆสามรอบสามดอกนี่นะ ต่อเนื่องกันมาเลยเนี่ยนะ รอบแรกหรือว่าคราวดอกแรกนี่นะ โดนเข้าไปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ไอ้นี่ระบาดมาจากต่างประเทศ ตกตื่นแตกตื่นตกใจกันยกใหญ่เลย เรียกว่าระเนระนาดไปเนี่ย แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยโดนจังๆก่อนชาวบ้านเลยเนี่ย โดนตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยนะครับ แล้วพอเริ่มคลี่คลายพอจะตั้งหลักกันได้นี่นะครับ แล้วก็กะว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละ ฉลอง ฉลองปีใหม่กันนี่ คราวนี้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย น่าจะพอลืมตาอ้าปากกันได้บ้างนะครับ ก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้อย่างดี ปรากฏว่าก่อนปีใหม่ไม่นาน มันมาอีก มารอบที่สองนี่นะฮะ โรคระบาดมารอบที่สองปั๊บเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นปัญหามาจากตลาด แรงงาน เถื่อนที่ตลาดกุ้งมหาชัย ระเนระนาดเลยครับ พอรอบที่สาม เจอเข้าไปอีกดอกหนึ่ง คือ คือพอรอบที่สองมันเจอเจอก่อนปีใหม่เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วก็พอมกรากุมภามีนาก็ ก็พยายามแก้กันไปแล้วเหมือนว่า มัน มันพอจะตั้งหลักกันได้บ้างแล้วเนี่ยนะครับ กะว่า สงกรานต์เนี่ย สงกรานต์เนี่ยคนฉลองเที่ยวกันทั่วประเทศแน่เลยเนี่ยนะฮะ ก็ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ธุรกิจท่องเที่ยวก็เตรียมพร้อมที่จะรับลูกค้า ที่ฉลองวันสงกรานต์เนี่ยนะ โรงแรมรีสอร์ทอะไรทั้งหลายทั่วประเทศที่ก็เตรียมกันเต็มที่เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะรับลูกค้า ปรากฏว่าอยู่ดีๆ มันมาก่อนสงกรานต์ จะไม่ให้ซวยซ้ำซวยซากได้ยังไงล่ะครับ ก่อนปีใหม่มันมา เพราะก่อนสงกรานต์มันมาอีก คราวนี้ต้นตอมาจากไหนครับ มาจากตลาด มาจากแรงงานตลาดหอยทองหล่อ ขออนุญาตใช้คำว่าแรงงานตลาดหอยนะ เพราะคนก็เรียกอย่างนี้กันอยู่ หลายคนเลยเนี่ยนะ ปรากฏว่าไอ้ตลาดแรงงาน แรงงานตลาดหอยนี่รู้สึกว่าจะแรงกว่าตลาดกุ้งนะฮะ เพราะว่าคนระดับรัฐมนตรีนี่ก็กระอักเลือดทีเดียวเลยนะ แล้วก็ลาม กระอักไปถึงนายกลุงตู่ด้วย พูดจาไม่รู้เรื่องไปหลายวันเลยนะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย ซวยก่อนชาวบ้านทุกที โรคระบาดมากี่ครั้ง ซวยก่อน ซวยทันทีเลยเนี่ยนะ แล้วเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าคนตกใจ ตกใจเขายกเลิก เขาก็ไม่ไปเที่ยว เหลือคนไปเที่ยวน้อยลง เพราะฉะนั้น ความซวยมาเยือนธุรกิจท่องเที่ยวทุกครั้งที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นนี่นะ ไอ้ผลกระทบครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาก็ทำสำรวจมาว่าไอ้โรคระบาดรอบสอง ก่อนปีใหม่แล้วมันเป็นผลกระทบตั้งแต่มกรากุมภามีนายาวมา แล้วมารอบสามเนี่ย ก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับ ทั้งสองรอบเนี่ยมันจะกระทบยาวไปจนถึง มิถุนาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าเงินที่มันควรจะได้มาอยู่ในธุรกิจที่ท่องเที่ยวและเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะหายไป ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท คือเงินที่มันควรจะได้ตรงเนี้ยในครึ่งปีแรกที่มันเป็นรายได้ที่จะเข้ามาในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย พอเจอโรคระบาดเข้าไปสองรอบเนี่ยทุบเข้ามากระเจิดกระเจิงเลย ปีใหม่ ระเนระนาดพอมาสงกรานต์ระเนระนาดอีกเงินที่ควรจะได้แสนกว่าล้านเนี่ยหายไปเลยคือกำลังจะเห็นเห็นอยู่แล้วว่าจะได้เนี่ยนะฮะ มันหายไปส่วนหนึ่ง แสนกว่าล้านไอ้เงินตรงเนี้ยแทนที่จะได้มาหมุนเวียนในการทำธุรกิจมาจ่ายดอกเบี้ยมาใช้หนี้ มาจ่ายเงินเดือนให้พนักงานอะไรเนี่ยมันก็ทำให้หลายธุรกิจเนี่ยอาจจะ คือคือพอจะหวังได้บ้างเนี่ยอยู่ๆก็ไม่ได้เลยเขาอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะไอ้นี่คือสิ่งนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น กับไอ้ธุรกิจตรงนี้เนี่ยนะตรงเนี้ยถามว่า มีผู้บริหารรัฐบาลเจ้าหน้าที่บ้านเมือง มีใครออกมายืดอกรับผิดชอบอย่างสง่าผ่าเผยบ้าง เพราะว่ามันมีคนชี้หน้าด่าไปว่า ใครที่ดูแลชายแดนตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ทำไมมีแรงงานเถื่อนเข้ามาได้ ใครที่ดูแลบ่อนการพนันเนี่ยทำไมปล่อยให้บ่อนเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วเกิดโรคระบาดขึ้นมา ใครที่ดูแลสถานบันเทิง ที่มันก็คือตลาดโลกีดีๆนี่เองเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธว่า ไม่มีตลาดโลกี ล่าสุดก็คือ ตลาด แรงงานโลกีที่ทองหล่อนี่ชัดเจนที่สุดที่ทำให้ระบาดขึ้นมาเนี่ยทำไมปล่อยให้เขาสนุกสนานคลึกคลื้นกันโดย ไม่มีการระมัดระวังแล้วเป็นการเปิดโดยผิดกฎหมายด้วยนะฮะ นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นพอเกิดโรคระบาดลามไปเนี่ย ทีนี้ปัญหามันไอ้โรคระบาดเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งโรคระบาดเนี่ยมันต้องจัดการด้วยวัคซีนกับการ มาตรฐานมาตรฐานการควบคุมการระบาด ที่ต้องสูงด้วยเนี่ยนะ ทีนี้ปรากฏว่าพอมาผสมกับไอ้การบริหารจัดการเรื่องวัคซีนที่มันมันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรเนี่ยนะอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนะคนก็โวยวายแล้วก็คนก็ด่ามากขึ้นทุกวันเนี่ยนะ มันก็เลยทำให้เกิด ปัญหาอย่างที่เราเห็นอย่างที่เจอกันอยู่ทุกวันนี้จนต้อง จนต้องเรียกว่าแทบจะไม่กล้าออกจากบ้านกันอยู่ตอนนี้เนี่ยความซวยก็คือมันก็มาลงที่ประชาชนกับคนทำธุรกิจ ทีนี้พอโดนเข้าไปแบบเนี้ยคนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวจะทำยังไง มันมีอยู่สองอย่างก็คือ ถ้าไม่เลิกก็ต้องสู้ต่อ ก็ต้องมาตั้งหลักกันใหม่สำหรับคนที่สู้ต่อนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเจ็บปวดมากสำหรับคนทำธุรกิจโดยเฉพาะท่องเที่ยวนี่นะฮะ ท่านความหวังของการที่จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวมันฟื้นได้เนี่ยมันอยู่ที่การจัดหาและก็ฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุด นะฮะ ทำยังไงให้มันกระจายการฉีดไปให้มากที่สุดเกินครึ่งของประเทศไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้มัน cover ทั้งประเทศให้ได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะไอ้กลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนี่ต้องทำยังไงให้ได้เร็วที่สุดและที่สำคัญคือต้องคุมการระบาดอย่างเข้มงวดและให้มันมีมาตรฐานไม่ใช่ปล่อยปละละเลยกันเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้ทั้งหมดเนี่ย ถามว่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่มันเกิดปัญหาเนี่ยเรายังจะหวังรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่ได้อีกแค่ไหนนี่คือสิ่งที่ เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนไทยที่เรามีรัฐบาลอยู่เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกคนกินเงินเดือน กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยแต่ว่าเวลาทำงานให้ประชาชนเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทุกคน เรียกร้องโวยวายว่าทำไมสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยเราไม่ได้เต็มที่จากคนทำงานเหล่านี้เนี่ยนะนี่คือสิ่งที่ ที่พูดทุกครั้งก็เครียดทุกครั้งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยตอนที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ยนะครับ ถามว่าเรามีวัคซีนไหมท่านจำได้ไหมครับวันที่นายกเนี่ยไป action ถ่ายรูปหน้าไอ้ตู้ที่เขาส่ง วัคซีนมาจากเมืองจีนเนี่ยนะเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วเราได้วัคซีนแล้วฟังแล้วเราเรารู้สึกดีใจอุ่นใจว่าเราได้วัคซีนแล้วแต่จนถึงวันเนี้ย วัคซีนที่เราเรามีอยู่ประมาณสองล้านโดสหรือสองล้านกว่าโดสเนี่ยนะ เป็นเดือนๆมาแล้วเนี่ยนะครับเพิ่งฉีดไปได้แค่ประมาณ ห้าแสน กว่าคนเท่านั้นเอง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ การฉีดวัคซีนล่าช้านั่นแปลว่าการบริหารจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนเราไม่มีประสิทธิภาพ มากพอหรือเปล่าเนี่ยนะ แล้วล่าสุดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ หลังจากที่โดนคนด่าเรื่องปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนล่าช้าการกระจายวัคซีนล่าช้าวัคซีนล่าช้าแล้วก็บางคนก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรแซงคิวไปฉีดกันหรืออะไรก็คนที่อาจจะมีอภิสิทธิ์ในการไปฉีดไอ้ตรงนี้ผมไม่ยืนยันข้อมูลนะ ปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ออกมา ให้ข้อมูลให้ข่าว คือในทางจิตวิทยามันก็อาจจะทำให้คนฟังดูเหมือนลดความเดือด ดาลของผู้คนไปได้บ้างเนี่ยนะ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ตอนนี้กำลังเร่งที่จะสั่งแล้วนายกเองก็ ไป เหมือนกับว่า เปิดทางไฟเขียวให้กับเอกชนสามารถที่จะนำเข้าวัคซีนเข้ามาเองได้เนี่ยนะแล้วก่อนนั้นทำไมไม่ไม่เร่งรัดจัดการเรื่องพวกนี้ออกไปฮะ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขก็มาให้ข่าวบอกว่า นับจากนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยจะเข้ามาอีก ยี่สิบหก ล้านโดส แล้วหลังจากสิงหาไปจนถึงธันวาเนี่ยจะเข้ามาอีก สามสิบห้า ล้านโดส รวมๆแล้วนี่ก็ หกสิบ กว่าล้านโดส ฟังแล้วเราก็เออ ก็มีความหวังขึ้นมาอีกนะครับ ว่าเราจะมีวัคซีนมาจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราจะได้วัคซีน มาเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าล้านโดสนี่นะ นั่นหมายถึงว่าเราจะสามารถฉีด วัคซีนป้องกันโรคระบาดเนี่ยให้คนได้ มากกว่าครึ่งประเทศนะ ซึ่งมันจะช่วยให้หยุดยั้งการระบาดของของไอ้โรคระบาดตัวนี้ได้เนี่ยนะ ก็ฟังดูก็ ก็ดีนะฮะ เหมือนทุกครั้งที่เคยฟังการพูดมาจากฝ่ายเจ้าหน้าที่กับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะ แต่ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า ได้มาแล้วเนี่ยจะมาตามนี้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าได้มาแล้วตามนี้เนี่ย จะฉีดได้เร็วได้ทันตามที่บอกไว้หรือเปล่า ต้องติดตามดูกันต่อไป ดูว่าจะทำได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า ทีนี้มาดูครับ ฟังเรื่องซีเรียสนี้ไปก็เครียดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ท่านเครียดเลยแต่ผมก็เครียดนะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยผมก็รับรู้อยู่ตลอดทุกวันเลยนะ ทีนี้มาดูแนวทางที่มันมีความหวังกันบ้าง สำหรับคนที่ยังสู้ไหวนะ ยังผู้ประกอบผู้ประกอบการเนี่ยนี่นี่เอาเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยนะ ที่เกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยนะ วันก่อนผมก็ไปอ่านบทสัมภาษณ์คุณขัตติยาอินทรวิชัย ซี อี โอ ของแบงก์กสิกรไทย ที่สัมภาษณ์โดยทีมข่าวของเว็บไซต์ข่าว Positioning Max นะฮะ เขามีคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการอย่างนี้ก็น่าสนใจดี เขาบอกว่าคือโจทย์ของการทำธุรกิจณเวลานี้เนี่ยคือจะรับมือกับณณวันนี้ณตอนนี้เนี่ยนะ ธุรกิจผู้ที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยจะรับมือวิกฤตครั้งนี้คือรับมือวิกฤตเฉพาะหน้านี้ยังไง โจทย์ก็คือจะเอาตัวรอดยังไงอะแล้วมีจะจ้างงานต่อไปเพื่อให้ตัวเอง ทั้งลูกจ้างเนี่ยรอดกันไปเนี่ย จะจะทำยังไงไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นโจทย์นะเขาก็มีคำแนะนำมาว่า ท่านจะต้องประเมินตัวเองอยู่สามเรื่องหลักๆสำหรับคนทำธุรกิจนี่นะว่าจะไปต่อ ไหวไหมเนี่ยนะ ประเมินอยู่สามเรื่องเรื่องแรกก็คือรายได้ รายได้เนี่ยก็คือก็บอกว่ารายได้ควรลดลงไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีรายได้จากหลายช่องทางไอ้นี่คือรายได้เนี่ยคือถ้ารายได้มันหายไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็น่าจะรอดยากแล้วขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าหายไปเยอะนี่นะครับไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นคำแนะนำเนี่ยนะ อันต่อไปก็คือรายจ่ายอันนี้มันเป็นของคู่กันรายได้กับรายจ่ายเนี่ยมันเป็นของคู่กัน รายจ่ายต่อเดือนเนี่ย ต้องน้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ คือ รายได้หนึ่งร้อยบาทรายจ่ายมันไม่ควรเกินหกสิบห้าบาท มันต้องมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นด้วยนะเพราะว่าไอ้รายจ่ายนี่นั่นหมายถึงว่าเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะค่าใช้จ่ายหลักๆที่ต้องจ่ายในการบริหารจัดการธุรกิจเนี่ยนะแต่ว่า ธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีเงินเหลือไว้ สำรองอย่างอื่นไว้ทำอย่างอื่นเนี่ยนะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องประเมินตัวเอง รายได้แล้วก็รายจ่าย อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือสภาพคล่อง สภาพคล่องเนี่ย ธุรกิจมันจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียน คุณมีรายได้มีรายจ่ายแล้วเนี่ยแต่ว่าในสภาพวิกฤต เนี่ยมันต้องยืนระยะให้ได้ ต้องไปต่อให้ได้นี่การไปต่อให้ได้นั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องมี เงินทุนหมุนเวียน ไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือว่า ยืนระยะไปได้มากกว่าหกเดือน เพราะเพราะอะไรครับเพราะว่าในในหกเดือนเนี่ย เวลามันเกิดวิกฤตทางธุรกิจ ไอ้รายได้ที่มันจะช็อตที่มันจะเข้ามาน้อยกว่ารายจ่ายเนี่ย มันอาจจะลากระยะไป คือถ้าถึงหกเดือนมันมีโอกาสที่จะถึงหกเดือนเนี่ย แล้วถ้าท่านมีรายได้เข้ามาไม่มากพอที่จะไป cover รายจ่ายไอ้เนี่ยคือสิ่งที่ ท่านจะต้องมีสภาพคล่องที่จะยืนระยะไปให้ได้หกเดือนเนี่ยและที่สำคัญคุณสมบัติส่วนหนึ่ง ของธุรกิจที่อยู่ใน ธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับการท่องเที่ยวในธุรกิจท่องเที่ยวที่อยู่ในวิกฤตวันนี้ ควรจะเป็นธุรกิจที่คืนทุนแล้วนั่นหมายถึงว่าท่านไม่ต้องไปแบกภาระตรงนั้นหรือว่าถ้าจะต้องแบกภาระก็ต้องเป็นภาระดอกเบี้ยจ่ายที่ต่ำนะอันนี้คือสามส่วนที่ นายแบงค์เขาแนะนำมาคุณขันติยาแนะนำมาว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องให้ประเมินเบื้องต้นประเมินเพื่อจะได้รู้สถานะ ขีดความสามารถของตัวเองว่า จะสู้ไหวไหมจะไปต่อไหวไหมไอ้นี่คือสิ่งที่ ทุกคนต้องไปประเมินตัวเองนะผมไม่สามารถจะไปประเมินให้ได้เลยนะครับทีนี้คำแนะนำอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ เมื่อท่านทำธุรกิจเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือลูกค้านะ ในธุรกิจท่องเที่ยววันนี้เนี่ยถ้าใครที่อยู่ธุรกิจท่องเที่ยวนี่รู้ดีครับลูกค้าจากต่างประเทศไม่มาไม่มี คือเราก็ไม่เปิดรับเขาก็ไม่กล้ามานะแล้วเขาเองก็วิกฤต เรื่องโรคระบาดเหมือนกันเขาก็ไม่ปล่อยคนของเขามา เมื่อมันไม่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเนี่ยความหวังเดียวของธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเมืองไทยวันนี้ก็คือต้องเจาะตลาดคนไทย หรือไทยเที่ยวไทยเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ก็คงจะต้องลากยาวนอกจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ แล้วเนี่ยน่าจะลากไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเนี่ยนะครับที่อยู่ในอาการสภาวะอย่างนี้เนี่ยนะทีนี้ไอ้การที่จะไปจับลูกค้าไทยเที่ยวไทยแน่นอนในทางธุรกิจเนี่ยสิ่งที่ท่านจะต้องทำให้ได้ก็คือสร้างความประทับใจทำยังไงให้เขาอยากมาเที่ยว ที่ จังหวัดของท่านมาใช้บริการรีสอร์ทโรงแรมของท่านมาใช้บริการร้านอาหารของท่านท่านก็ต้องสร้างประสบการณ์ที่มัน ไปตรงกับ ความรู้สึกหรือว่าสอดรับกับพฤติกรรมของลูกค้าที่เป็นคนไทย นี่คือสิ่งที่ท่านต้องทำนะฮะเพื่อดึงสร้างความรู้สึกที่เขาอยากจะมาใช้บริการของท่านให้ได้เพราะถ้าเขามาใช้บริการมันก็คือรายได้เนี่ยนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือการสร้างรายได้จากช่องทางอื่นด้วยวิธีการที่แตกต่างอันนี้ก็ท่านก็ต้องไปคิดนะในแต่ละธุรกิจมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเนี่ยนะแล้วก็บริหารจัดการต้นทุน ให้ดี นะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่ควรจะไปใช้วิธีการตัดราคาหรือแข่งขันสู้ราคากันเพราะถ้าตัดราคาสู้กันเมื่อไหร่เนี่ยเละ เละทั้งเราเละทั้งคู่แข่งแล้วมันก็จะระเนระนาดและสุดท้ายมันก็จะเจ็บตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเจ๊งไปตามๆกันนะมันมันไม่ใช่หนทางของการที่จะอยู่รอด นี่ยังไม่ได้พูดถึงการอยู่รอดในแบบระยะยาวแบบยั่งยืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในยามวิกฤตอย่างนี้สิ่งสำคัญก็คือท่านจะต้องท่านเป็นคนทำธุรกิจเนี่ยแล้วท่านกำลังอยู่ในวิกฤตเนี่ยมันเหมือนกับท่านเดินอยู่ในหนทางที่มันค่อนข้างมืดเนี่ยนะ สิ่งสำคัญก็คือ ท่านจะต้องหาวิธีที่จะมาส่องให้เห็นทาง ก็คือท่านจะต้องติดตามข่าวสารหาข้อมูล ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองแล้วข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอย่างตอนนี้ท่านจะต้องรู้ว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยโอกาสที่จะได้นักธุรกิจจากต่างชาติมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาต่ำมากเพราะฉะนั้นความหวังถ้าท่านจะไปตั้งความหวังเป้าหมายว่าต้องการที่จะได้ลูกค้าต่างชาติมาเป็นหลักนี่นั่นหมายถึงว่าท่านท่านจะพลาดครั้งสำคัญเลยเพราะฉะนั้นท่านต้องหาข้อมูลติดตามข่าวสารให้เห็นทั้งภาพกว้างแล้วให้เห็นภาพเฉพาะจุดที่ท่านกำลังเดินไปมันก็เหมือนกับเราเดินไปในที่มืดแล้วเรามีไฟส่องสว่างให้เห็นทั้งภาพกว้างและเห็นทั้งจุดที่เรากำลังก้าวย่างเดินไป เพื่อท่านจะได้เดินไป ก้าวผ่านจุดอันตรายไปได้จุดที่จะเสี่ยงไปได้เพื่อที่จะให้ธุรกิจ แล้วก็ชีวิตของท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้แล้วก็เดินต่อไปในระยะต่อไปได้นะครับ ในยามวิกฤตแบบนี้ ท่านต้องทำแบบนี้ให้ได้นะครับ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิสิทธิ์ ทันทิวและเจอกันใหม่ครับ